นี่ครับวิธีการผ่าน ทางขาดไปคือตัดต้นไม้ครับ มาล่องแล้วก็รถไถ ตอนนี้เป็นการระดมพลครับ นี่ครับ เกือบสิบพลครับกำลังดันเดี๋ยวได้เบิ่ง คันแรกผ่านไปแล้วครับเหลือคันที่สองครับคันที่สองมาแล้วครับ สีสุกบอคันนี้แต่เบิ่งเด้อครับ ดันอยู่ดันอยู่ผ่านครับสุดยอด คันที่สามครับมาแล้ว คันที่สามครับคันนี้มีข้าวสารถุงละห้า กิโลครับ ร้อยห้าสิบถุงมาถึงนะครับห้าสิบถุงผ่านครับคันนี้ผ่านไปแล้ว เบิ่งหมาหน่อยครับ จะขวมบอ ขวมบอ ผ่านบอ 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 ผ่านแม่ผ่านผ่าน ผ่านบอติดลมบอติดลมบอติดแล้วผ่านนะครับบานนี้ไปแล้วอ่อนหลอดเลยบานนี้ คันที่สี่กำลังมาครับคันที่สี่ คันนี้ผู้ใหญ่บ้านครับครับ ลงมาแล้วลงมาแล้วเร่งแล้วบานนี้เร่งแล้ว ติดบอติดบอติดบอผ่านฉลุย นี่แหละครับคนเป็นผู้ใหญ่บ้านครับนี่ผ่านเลยคันที่สี่ คันที่หามาแล้วครับคันที่หามาแล้ว คันที่หาลงแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วอ้าวจอดยังเนาะเอาเอาของลงก่อนข้าวหนึ่ง มานำมาเบิ้ง อัดมาอัดมา อัดไป ผ่านบอล้อหลังล้อหลังผ่านฉลุยครับ นั่นคันที่หาผ่านฉลุยแล้วครับนี่ โอ้ หาขั้นผ่านฉลุยเลยครับ อ่าด้านที่สามครับสุดยอดไปเลย นี่ครับ ตั้งขบวนไปแล้วครับนี่ ด้านที่สี่ครับ ความยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตร ด้านที่สี่นี่ต้องแล่นชิดขวาครับ เพราะว่าคันบ่แล่นชิดขวานี่ เห็นบ่ครับเขาเฮ็ดหลักไว้ มันจะมีงาไม้กิ่งไม้นะครับครับปักหลักไว้แล้วว่ามันมีลม ผ่านมาได้ครับด้านที่สี่ จะเหลืออีกประมาณสักห้าสิบเมตรครับที่หอดทางโคก ด้านที่สี่ครับช่วงท้ายครับนี่ มีหลุมอยู่ครับนี่ งาไม้ เอ๊บ อ่าเห็นทางโคกระบาดนี่ อ่าเฮากับผ่านมาแล้วครับ สามแยกขึ้นโคกนะครับนี่ นี่คือสวนยางครับ จังหวัดศรีสะเกษครับนี่ อ่าใกล้สิฮอดปลายโคกแล้วครับ เหลืออีกบ่กี่เมตรครับนั่นปลายโคกครับนั่น ทางสูงของบ้านที่ฐานแล้วครับนี่ อ่าพอขึ้นมาทางโคกนะครับใส่ความเร็วเกียร์สองนะครับบานนี่ โอ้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 โยกแกจังหน่อยเด้อผู้ชมเอ้ย <laughs> ครับไปครับมาเจออย่างน้อนี่น้อนี่ ควายป่าครับควายป่า โอ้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 เสียสิวเว็บเลยครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ยไปไป